ครับ
เป็นไงครับ
ว้าย
เต็มดีไหม
เต็ม
เต็มทึก
ลูกปืนแล้วครับ ไม่เหลือครับตอนนี้ไม่ต้องเหลือไม่ต้องกลัวแล้วครับ เนี่ยเต็มทุกรูเลยครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวเบื่อ
อันนี้
เออ
วันหยุด
เออ
อันนี้คือ เจ้าของรถเองทำเอง เจ้าของเองทำเองไม่ต้องจ้างช่าง
ให้สั่งกินเบียร์ ผมให้สั่งมาประกอบกินเบียร์ครับ
ตอนนี้เรามีเพื่อนเป็นเบคอนแล้วพี่
ให้สั่งเลย
นี่เลย
เบคอนเลยพี่
ให้ดีว่าให้
จระบีน้อยๆแล้วก็เขย่าไปเลยเต็มที่เต็มเลยครับ
อ่า
จะให้เต็มแค่ไหนนะครับ เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องเอาใส่มือ
เอ้ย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 อย่าพา
เออ ครับ
ใส่นี่ไปก่อน
เออ
ใส่ลูกปืนเข้าไปก่อนครับ
ขอร้องตายอยู่นิ่งๆเถอะ
เอาใส่ลูกปืนไปก่อน
ซีนเนี่ย ใช่ใส่ลูกปืนตัวใหญ่ไปก่อน
ได้กล่องมาพี่
แล้วก็ค่อยใส่ซีลตาม
ไปเรื่อยให้กล่องตกไปเรื่อย
ใช่
อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ต้องอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวต้องอยู่ข้างหลัง
มีไอเราจะตกตาให้ถึง100เหรอ ถ้าถึง100นี่คือเราได้ตังค์ตกหนึ่ง
นี่เลย ก็คือทำเองลงมือเอง
ใช่
ล้านอ่ะ
นี่
เจ้าของรถลงมือเอง
ถึง10,000ได้พันล้าน
แน่นอนเลยเนี่ย
เดี๋ยวตกอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็เที่ยวดูก่อน
นั่นแหละแล้วก็ใส่ซีลกันฝุ่นเข้าไป
แล้วก็ใส่ซีล
ซีลกันฝุ่นนี่ตัวเท่าไหร่ครับลุง
นั่นไงยาเนี่ยรู้
350
350ของแท้นะครับ
งัด
นี่แท้แท้แท้ไหมแท้ไม่แท้ก็ไม่รู้ก็คือเขาบอก
แท้ เขาบอกว่าแท้
ของแท้
ตายเลย
แต่ว่ามัน
ไม่เสีย
ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกตัวนี้มันก็คือการฝุ่น
ไม่สำคัญผมก็ซื้อมาแล้วเขาไม่อะไรหรอก
เดี๋ยวนะพี่ขอก่อนอะไร
เอาเลยกี่ลุง ไม่ต้องลองเอาต๊อกต๊อกต๊อกเฉยๆมันก็เข้าแล้ว ลองมันเลอะเทอะไปใหญ่ๆ
1 2 3
<laughs> เลอะไหมของเก่าอ่ะ
เลอะเลยวิ่งเหรอเอามาเลอะเทอะละ
91ตัวละ หวาดเจี๊ยบเลยพี่
เอาของเก่ามาเลอะ
ฟันเตาะเข้าไป เคาะเหลี่ยมเข้าไปครับ
พี่กดออกทำไมวะ
เคาะเหลี่ยม มันไม่ตรง <laughs> ไม่ตรง
เดี๋ยวนี้ขยับ
ต้องใช้ค้อนแล้วมั้งค้อนมันนิ่มๆป่ะ
ค้อนมัน
นิ่มๆนิ่มๆ
นี่มันน้ำหนักมันเบา
มันไม่นิ่งด้วยนะเนี่ยทิ้งให้หน่อย
ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันไม่ตรงครับ
มันก่อนนะเนี่ย
อุ้ยขึ้นเลเวลเหรอเลเวล9แล้วยังได้ปลาอะไรมาไม่รู้
แต่ยากกันนะเนี่ย
ไม่ยากหรอกใส่มันตรง
ตัวดิ
อ๋อต่อฝั่งนี้ก่อน
เย้เราก็ขึ้นเวล9 แล้ว
เดี๋ยวมันจะกิกเหลี่ยมแล้วมันจะพัง
ใช่เลยตรงละ 300
ปลา ตัวกัน
<laughs>
ปลาเลย
นั่นมันจะจิกเหลี่ยมต้องงัดขึ้นก่อน
กล่องก็มาหาพ่อมึง ไม่ปลา มีไม้
300นะแต่
เอ้าแสดงว่าอันนี้ไม่เกี่ยวดิ
ใส่ยากกว่าตัวอื่นวะ
แสดงว่าก็มี1 2 3 4 5 6
ไม่ตรง
7 8 9 10
แต่ไม้
11 สรุปแล้วว่ามี ตัวอะไรบ้างครับ มาดู
พี่กล่องมันเปิดได้นะพี่เออ
ก็ฝั่งนี้ก่อน
เนี่ยพี่เปิดนะ
ลงแล้วนั่นแหละมันไม่ตรงเฉยๆ ต่อลงมันก็จบแล้ว
แม่คุ้มจัดอ่ะ
ขับเองซ่อมเองนักเลงพอ
แต่เรา ไม่ต้องซื้อเขามาหรอกเราเก็บจากไม้
เรียบร้อย
ไปเอ้ยเอ้ยเอ็งเห็นอะไรบ้าง
เนี่ย
โอ้แน่นอนเลยวะ
ฟิล์มกันฝุ่น
พี่อย่าหันหน้า
กันน้ำเข้า
โอ้
จมน้ำพี่
โหเอ้ย แล้วจระบีข้างในไม่ใส่อ่ะ
นี่ว่ามันนั่งได้แค่มัน
ก็
ใส่เปล่า
คนเลยพี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยใส่ตอนประกอบ
แต่ไปถูกตัวคือจมน้ำเลยพี่
อ๋อ ได้โอเค
เคยเอลินเคยอยู่
เดี๋ยวค่อยทาตอนด้านเล็ก
มาประกอบ
เวล50
ไอตัวเล็กจะเขย่าอีกไหม
ไม่แล้ว
พอใจแล้วเนาะ
ผมได้ปลาอะไรไม่รู้ปลา
นี่แบบ
พอใจ
ลาวางู
ปลาโลมา
ใช่
เต็มแล้วมั้งเนี่ย
โอเคอยู่
อยากได้ปลาฉลาม
เต็มแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวก็ค่อยเติมหน่อยเดียว
พอผมขายปุ๊บได้20,000ผม
เต็มแล้ว
ปลาฉลามน่าจะขายได้ถึงพันมั้ง
เห็นแล้ว
เต็มแล้วเอียดแน่
โอ้ปลาฉลามผมจะได้ขายมัน
ได้อยู่แน่นอยู่
พอแล้ว
ได้อยู่
5,000 มันนี่บาท
ได้แล้ว เรียบร้อย
มันไม่ได้ขายตอนนี้
ใส่ครับ ใส่เข้าไป
เรียบร้อย
จ่อจ่อจ่อชิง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 
ประกอบได้
ได้ปลาปะ
โอ้ยเล่นจระบีนี่หว่ะ
ธรรมดา นี่แหละ
โอ้
หลุมรอด
เอ้ย
นั่นแหละอัดเข้าไปเลยไม่ต้องเช็ด อัดน็อตเข้าไปเลยทีนี้
เดี๋ยวมาล้างกันนะ
เข้าไปเลย ระวังมือนะลื่นต่อเข้าไปครับ เดี๋ยวลื่น <laughs> เดี๋ยวมือจะแหกเดี๋ยวทำงานต่อไม่ได้
ไอตัวนั้นไม่มีอะวะ
อะไร
ตัวเองที่ปรับอยู่
ไม่มี
เองไม่ซื้อไว้มา
ไม่จำเป็นอะ ค้อนครับ
เหนื่อยแล้วมั้งแค่นี้
ไม่ได้ไม่ได้เอาอีก
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ต่อเข้าไปเลยต่อแบบกะแน่นๆน่ะ
เฮ้ยนี่ดู พี่ดูปลามันถูกว่ะ
ไหนรูมันล่ะ
นั่นแหละ
นี่ได้ปลาอะไรเนี่ยปลาขาว นี่อีเหี้ยปลาอะไรวะปลาก็ขาวอ่ะ โอ้ยเหี้ย ว่าเราได้ซุปเปอร์ปลา
กะแน่นๆเลย
แล้วก็คลายใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวหมุนดูก่อน
เขาว่าน็อตมันจะเสียเพราะงี้
ไม่เสียหรอก
700
จิตแน่นยัง
นั่นแล้ว
หมุนดูเลย ไหนดู
โอ้
ยังไง
นึบ
โอเค
นึบ นึบ
เอาละประมาณนี้แหละ
นึบเลย
ประมาณนี้แหละ
โอ้โหแน่นอนเลยว่ะ
ต้องล็อกเลย
โอ้ยไม่ดังเลยอ่ะ อันเก่าดังฟึด
ธรรมดามันใช้งานมานานแล้ว
โอ้เงียบจิ๊บ
มันใช้งานมานานแล้ว
โอ้โห นู่นน่ะ
อ่ะลองหมุน โอเคได้แล้ว
ได้ไหม หรือจะเอาเข้าอีก
เอาประมาณนี้
ประมาณนี้นะ
อ่ะลองต่อเข้าไปดูแน่นแค่ไหน
เงินจิบ
บางทีมันจระบีมันนั่นอยู่ไง พอแล้วพอแล้ว
ได้ละ
พอแล้ว โอเคโอเค เดี๋ยวพอ
เสียงชิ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 
วิ่งจริงก็นั่นแล้ว ล็อกเลยครับ
รูไม่ไหนล่ะ
นั่นแหละ
ตรงเปล่าวะ
มันก็ นั่นเอา ก็ขยับเอาครับ เนี่ย
นี่แหละ
นั่นแหละมาน่าจะได้พอดีแล้วเนี่ย ได้พอดีเลย ถ้ารูตรงนี้ก็ได้นะ มาได้แล้วนะโอเค
สามรู
3 รู
ไหนล่ะ หนึ่ง สอง ไม่ใช่ละ
งั้นก็เอาลงมาใหม่ เอานี้ลงมาใหม่เอามาใหม่ เอาอันนี้ได้ขึ้นข้างบน
หนึ่ง สอง นี่ปั๊บ
ลงตัว
เฮ้ยใช่ที่ไหนมันนะ
ไม่ใช่ก็รู้ใหม่
เล็กนิดเดียว นี่ ติดกันอย่างนี้
อย่าสั่นอย่าสั่น
มันได้กินเบียร์แล้วมั้ง
มันจะหลุดแต่ว่ามันทั้ง3ตัวไม่น่าหลุด มีตัวล็อกอีก โอเคครับ
บีบไปไหนมาได้
นี่เลย เจ้าของรถลุยเอง
แน่นอน เงินติ๊ก
ขับเองซ่อมเองอย่างนี้แหละครับ
นักเลงพอ
นักเลงพอ
แล้วนี่เขาบอกมีซีนเนี่ย